เพราะผู้หญิงสมัยนี้ไม่ใช่ช้างเท้าหลังอีกต่อไป ขอเพียงโอกาสที่จะให้เธอเหล่านี้ได้ก้าวออกมายืนแถวหน้า ด้วยศักยภาพบทบาทสตรียุคใหม่
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกำลังขับเคลื่อนภารกิจตามยุทธศาสตร์ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นแหล่งทุนในการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราจะไปดูผลสำเร็จของกลุ่มสตรีอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร ว่าปรับตัวอย่างไรในช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19
ได้มีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้สตรีที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เข้าถึงแหล่งทุนนะคะ หลังจากนั้นก็มีการส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มอาชีพได้พัฒนาฝีมือตัวเอง โดยเริ่มจากบริบทของแต่ละกลุ่ม ว่าบริบทวิถีชีวิตของเขามีความรู้ในเรื่องอะไร
ขั้นแรกเนี่ยเราเรียกประชุมประธาน คณะทำงานขับเคลื่อนประธานทุกหมู่บ้าน ทั้งตำบลนาแต้จะมี 12 หมู่บ้านณตอนนี้กองทุนบทบาทสตรีเรามีเงินกู้ยืมใครอยากไปกู้ยืมเอามาเพื่อประกอบอาชีพ แล้วก็สามารถกู้ยืมได้แต่ดอกเบี้ยร้อยละ3 บาทต่อปีมีเงื่อนไขต้องส่งให้หมดภายใน2 ปีถ้าใครต่อยอดสามารถต่อยอดได้ ก็ คณะทำงานเราก็จะส่งเสริมต่อไป ไม่ว่าจะเป็นยังไงแต่ดิฉันต้องลงไปดูพื้นที่ว่าท่านต้องทำจริงณตอนนี้ก็มีหลายหมู่บ้านที่กู้ยืมแต่เขาก็ส่งตามเป้าหมายเหมือนเดิมไม่มีเงินหนี้ค้างชำระ ในของส่วนตำบลนาแต้ ของอำเภอคำตากล้าก็น้อยที่สุดนะคะน้อยที่สุดแต่ก็ได้โควต้าอยู่แต่เป็นอำเภอเล็กๆแต่ก็ได้โควต้าจากกองทุนพัฒนาบทบาท สตรีตรงนี้
ตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็มี ซุมทหารซุมหน่วยงานราชการเพิ่นมาแนะนำการลดต้นทุนการผลิตปุ๋ยในการเกษตรนะคะ มีหน่วยงานของราชการก็คือพัฒนาชุมชนคือบทบาทสตรีนะคะเพิ่นก็แนะนำให้ว่าอยากสร้างอาชีพอยากสร้างรายได้อย่างแน่บ่เพิ่นก็เลยแนะนำให้ว่า มีเงินกองทุนสตรีเพิ่นให้กู้ยืมคือ 150,000 บาทค่ะ กู้มาเทื่อแรกก็มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์เฮานี่ค่ะ เพิ่นก็พาไปประกวดเด้ค่ะ ได้รางวัลที่หนึ่งมาพุ่นเด้ค่ะนี่เฮ็ดปุ๋ยนี่ ค่ะ
รางวัลอะไรคะ
รางวัลระดับจังหวัด
สตรี
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ว่าที่ได้เงินมาแล้วก็
สามารถต่อยอดได้
สามารถต่อยอดเบิดหนี้เบิดสินบ่ได้ติดเพิ่นนะคะ
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด จึงทำให้กลุ่ม อาชีพทอผ้าของเรา มีรายได้ลดน้อยลงเนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์โควิดสำนักงานพัฒนาชุมชนจึงได้ส่งเสริมให้กลุ่ม ได้มีการ ปรับเปลี่ยนกิจกรรมตัวอย่างหนึ่งนะคะจากที่กลุ่มทอผ้าของเราเราจึงแนะนำให้มีการปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนนั้นด้วย มีเงินส่งให้กับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ตามกำหนด
ในช่วงที่มีโรคระบาดนะคะ เราก็ทำ
สถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ
ค่ะเพื่อให้ มีสิ่งที่รองรับนอกจากผ้า ถ้ามันมีความเสี่ยงไม่ได้จากผ้าเราก็ได้จากการขายดอกไม้ค่ะ ไม่จะได้มีรายได้ตลอด
ซึ่งตรงนี้เรามีตลาดที่ไหนบ้างคะแม่มารับซื้อหรือว่าเราไปจำหน่ายเอง
ปัจจุบันเราก็เอาไปส่งที่ตลาดพรเจริญคำตากล้า
ทั้งในอำเภอและก็ต่างอำเภอ
ใช่ค่ะ เซกา ค่ะอำเภอวานอนค่ะ วานอนจองไว้เยอะค่ะ <laughs> เพราะว่า
อันนี้ทำได้ตลอดปีใช่ไหมคะแม่
คัตเตอร์น่าจะได้ตลอดปีเลยค่ะ โดยเฉพาะสีขาวนี่แหละค่ะ ที่ทำเงิน ก็คือเราได้เงินยื่นกู้เงิน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ จากอำเภอคำตากล้านะคะ ก็คือนำมาพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว ก็คือมีการเอานำมาแปรรูปผ้านะคะ แล้วก็แบ่งไปโซนเกษตรจะเป็น2อย่างเพื่อ เอาไว้ประกันความเสี่ยงนะคะ เวลาไม่ได้ขายผ้าเราก็ ขายพืชผักขายดอกไม้ก็คือผ้าเราก็ทอแล้วก็แปรรูปก็คือ2อย่างค่ะ แล้วก็ เวลาขายพืชผักเราก็จะรวมกันนะคะ ไปส่งที่หลายๆอำเภอ
และนี่คือตัวอย่างของบทบาทสตรียุคใหม่ที่ไม่ยอมแพ้ สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส สามารถรวมกลุ่มตั้งพลังให้กับตนเอง และก้าวเดินฝ่าฟันวิกฤตให้กลับมามีโอกาสอีกครั้ง
คือผู้หญิงแกร่ง นี่แหละผู้หญิงแกร่ง